เนี่ยใส่ชุดด้วยคอสเพลย์เลยอุ้ย ใส่แล้วอุ้ยเหมือนเลย
เหมือนตุ๊กตา เอ ไอ ยู
เหมือนไซอิ๋วเลยอ่ะดูดิลิงอ่ะซุนหงอคงอ่ะ ฮะ
เอ E I O U
เหมือนไหม สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีค่ะ
ครับ
โฟกัสค่ะ
ฟิล์มครับผม
วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมาแกะกล่องสุ่มสควิดเกมกัน
ครับ เย
ซึ่งกล่องสุ่มสควิดเกมนะคะแม่นะคะเป็นคนเตรียมมาให้พวกเรานะคะทุกคน
้ ครับผม
อ่ะซึ่งพวกเรานะคะก็ไม่รู้นะคะว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะทุกคน
อ่าเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าแม่เนี่ยจะเซอร์ไพรส์อะไรเราหรือเปล่านะครับผมในกล่องนี้มีอะไรบ้างอ่าว่าไงครับ
ใช่ ค่ะดีนะ ใช่นะคะนี่นี่นะคะทุกคนจะเป็นกล่องนะคะก็จะมีโบมาให้ด้วยนะคะทุกคนนี้แม่ติดโบมาให้ด้วยนะ
อ่ากล่องสีแดงตามแนว
อ่ะ
สควิดเกม สีแดง สควิดเกม
อ่ะใช่
ใช่ไหมโอเค
ถ้าเกิดอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสุ่มทีละชิ้นแล้วกันนะพี่พิม
อือฮึ
งั้นปรากฏว่าเดี๋ยวเราเปิดแบบนิดเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยเอามือเข้าไปดีกว่าว่าจะได้อะไรออกมา
มาดิ
โอเคนะ
มาดิ
โอเคงั้นเดี๋ยวเปิดกันนะคะ ดูซิว่ามีโอ้โห
มีอะไรบ้าง
เต็มเลย
ใช่เต็ม
มา พอแล้วทุกคนโฟกัสได้ละสามสองหนึ่ง
อ่า
อุ้ย
เฮ้ย
Pop It
มันเป็นสควิดเกม
อุ้ย ใช่
ผู้คุมมีอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฟิล์มอุ้ยแต่ต่อไปพี่ฟิล์มจับต่อบ้างดีกว่าค่ะมา
โอเค โอเค
หลับตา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 
เฮ้ย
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 บัง
นี่ นี่มันบองคอสเพลย์เนี่ยฮะคอสเพลย์เป็นอ่าผู้คุมสควิดเกม
นั่นสิ สวัสดีบังสวัสดีโอ้
ยังไม่ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดอ่ะ
ยอ่ะอ่ะเหรออ่า
โอเคอันต่อไปมีอะไร
อันต่อไปเหรอ
สลับกันจับหรือว่า
สลับกันจับสลับกันจับ
โอเคงั้นต่อไปกันจับนะ
ทุกคนคือมันมีหลายอย่างมาก
อือฮึ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะลูกบอลอะไรไหนในลูกบอลมีอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย ลูกบอลมีอะไรหรือเปล่าคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราขยับกันนะ
ขยับมีเสียงข้างในแสดงว่ามีของข้างในใช่ไหม
น่าสิไม่เป็นงั้นโฟกัสลองแกะเลยนะนี่ไง เฮ้ย
เฮ้ย นี่มันก๊อกซู
จ้า เฮ้ยนี่นะคะทุกคนเดี๋ยวนี่นะคะ เฮ้ยอย่างเฟี้ยวอ่ะเนี่ยนะว่าเอามือเข้าในกางเกงอ่า
อ่าฮะไหนเดี๋ยวลองประกอบสิประกอบได้ไหมอ่ะได้แล้วนี่
นี่โอ้โหอย่างเท่
นี่เป็นไงเจ๋งไหม
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด
อ่ะโอเคของต่อไปเป็นอะไรครับ
โอเค ต่อไปพี่ฟิล์มจับเลยค่ะมาทุกคนนั้นเดี๋ยวเราเปิดกล่องเลยดีกว่านะพี่ฟิล์มนะเดี๋ยวช้า
อ่ะโอเค โอเค
นี่นะคะเดี๋ยวเราติจะมาเริ่มวันนี้กันก่อนดีกว่าแกะบอลกันก่อนนะคะทุกคนนี่
โอ้บอลมีหลายอย่างเลยเนี่ย
ใช่ พี่ฟิล์มเอาเอากล่องออกกันได้ไหมคะ
โอ้ อ่าเอาไว้ข้างๆนี้นะ
อ่ะอ่ะใช่มานี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านี่อันนี้ไม่ต้องแกะเลยรู้เลยนะคะทุกคนเป็นตุ๊กตา
โอเค
A E I U
นี่ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะแกะด้วยนะครับผม
แกะหน่อยละกันแกะให้หน่อยพี่ฟิล์มเฮ้ย
อุ้ย นี่กันให้คนดูดูไปเอาดูก็ได้
เฮ้ยทุกคนพวกผมมีปืนด้วย
นี่ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อย
นี่นะคะยิงยิงแฟนยิงแฟนค่ะจิ้วจิ้วจิ้วนี่อุ้ยเท่มากเลยอะ
แบบปิ้วปิ้วปิ้ว
นั่นแหละใช่โอเค
เอ้ยได้แล้วนี
ได้แล้วอ่ะพี่มาพี่พิมแกะอันต่อไปรอเลยนะนี่
่ อุ้ย
อุ้ยน่ารัก
ผมมาเลย
แต่เอเยลอยู่นะคะเหมือนโฟกัสไหมนี่อะไรลองหันหลัง โกโกวาโกนีเพียสมีนะเอ็ด
อะไรมองอะไร
อ่ะ
อ๋อตามในเรื่องใช่ไหม่
อ่าใช นี่นะตอนนี้เลย
อันนี้มันสุ่มได้ดูดิ ให้เพื่อนดูให้เพื่อนดู
อุ้ย สุดยอดนี่
ไอตัวซ้ำเพื่อนโอ้โห
โอ้ยตัวจ้ะ
อันนี้แม่น่าจะแบบว่าซื้ออันนี้มาใช่ไหมไข่มาแล้วก็ไม่ได้เปิดใช่ไหมไอ้ก็คือแม่ก็ได้รู้แล้วครับว่ามันซ้ำกัน
อ่าใช่ อ่ะ
<laughs> นี่ซ้ำนะ
ใช่ค่ะทุกคนเฮ้ยคุณทุกคนตอนนี้คือเรายังไม่ได้พระเอกกับตัวผู้หญิงในสควิดเกมที่เล่นเลขศูนย์หกเจ็ด
โอเค อ่าฮะ อือฮึ
ในเดี๋ยวเรานะคะจะมาดูกันว่าในไข่นี้นะคะจะมี
จะเป็นใคร
อาจจะเป็นไข่
อาจจะเป็นด็อกซูซ้ำก็ได้
มา มา เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพระเอก
โอ้
พระเอกมาจนได้สี่ห้าหก
ได้เป็น จิ้งจกยัดไส้
ไม่ใช่
โอเคเล่นบ่อยเหลือเกินนะครับอันนี้อ่า
นี่นะคะ กรอบกรอบก่อนนี่สวัสดีจ้า โอ้
โอ้ย โอเค
โอเค
ก็สำหรับการสุ่มตัวละครสควิดเกมก็จบไปแล้วนะครับแต่ว่า
ในการจะปองนะคะ
ยังมีนี่อยู่ก็คือนี่เป็นไข่อันนี้นี่
อะไรอ่ะอุ้ย
นี่
ว้าวอุ้ย
อุ้ย เอ้ยเราลองดูทีละอันอันนี้น่าจะเหมือนกันปะไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกันค่ะลองอันนี้กับโอเคโอเคได้ได้ได้อันนี้คืออะไรคะพี่เป็นนะ
อ่างั้นมาดูนู้นดูนี้ อันนี้นี่ของผมเป็นพวงกุญแจสควิดเกมน่ารักมาก
พี่คะเดี๋ยวพี่แกะให้หน่อยได้ไหมคะ
น่ารักมากเลยนะครับอันน้ำนะมี
โอเคค่ะ
สายสีดำกับสีแดงด้วยนะ
อ่าใช
แล้วก็ตัวละครก็เหมือนเหมือนกันดูนะ
่ อืมอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
นกหวีดเหรออืมเฮ้ยเปิดไฟได้
เฮ้ย เราเป่าได้ไหม
ดังดังดังโอ้โหดังมากเลยอ่ะ
โอ้ดังจริงทุกคน
อ่ะโอเค
อันนี้ก็คือนกหวีดมีไฟนะคะเรียกอย่างนี้แหละนกหวีดมีไฟ
อ่านกหวีดสควิดเกมมีไฟ
อ่าใช่
อ่าโอเค
ต่อไปอันนี้ อุ้ย
ผมรู้สึกว่ามันน่ารักมากเลยนะโอเคมา
คืออะไรอ่ะทำไมมันเป็นอ้วน
มันเหมือนตุ๊กตาล้มลุกเลยผมแกะก่อนนะครับเพื่อนๆเฮ้ยได้แล้วอ่ะอันนี้ต้องให้เพื่อนๆดู
สวย
ให้เพื่อนๆดู
น่ารัก
นี่นะให้เพื่อนๆดูก่อนนี่นี่นะครับ
งั้นขอลองกันนะ
เห็นไหม
เฮ้ยตุ๊กตาลูกนกจริงๆพี่เบม
ตัวมันจะน่ารักอย่างนี้นะครับผมอ๋อเป็นตุ๊กตาล้มลุกใช่ไหม
นี่ ใช
อ่าโอเคแล้วก็คือมันจะมีหน้ากากหลายหน้ากากเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยมอะไรก็ว่าไป่
่ ใช นะคะนี่นี่เดี๋ยวนึงนะ
มีหลายตัวมากเลยอ่ะ
นี่มาครบทุกคนเลยนี่
เฮ้ยนี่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 อ่ะให้ดูมือนี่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  โอ้ยฉันเจ็บหัวหมดแล้วไม่ใช่นะ
เฮ้ยเท่นะ
โอเค
มาต่อไปเลยดีกว่าเฮ้ย
โอ้ย นี่มันหน้ากากตุ๊กตา เอแอล
เอ
ยูนี่
ยู อุ้ยโฟกัสลองใส่ดีกว่าทุกคน
นี่ไงใส่ชุดด้วยคอสเพลย์เลยอุ้ย ใส่แล้วเฮ้ยเหมือนเลย
เหมือนตุ๊กตาเอ ไอ ยู
เหมือนไซอิ๋วเลยอ่ะดูดิลิงอ่ะซุนหงอคงอ่ะ ฮะ
เอ้ย A E I O U
เหมือนไหมซุนหงอคงอ่ะ
อยากดูกล้องอ่ะ
อยากดูซุนหงอคงอ่ะ เหมือนเด็กคนนั้นเลยอ่ะที่อยู่ห้องขวดตาเด็กสมบูรณ์อ่ะ
เอาเรื่องรอดเอากัน
เอ้ยกันยังมีนี่อีกนี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ Pop it อุ้ย
นี่ไง ขอปิด
Pop it A E I O U
อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับมันเหมือนกับอันที่เราเปิดไปเมื่อตอนแรกเลยหน้ากากไซอิ๋วกับ ของ เล่น
Pop it ค่ะโอเคมาทุกคนต่อดีกว่ามีอะไรบ้างน้องบอง
อ่ะ น้องบอกเย้ว
น้องบองอีกแล้วแล้วก็
อยากตัวครับหยิบมาเลย
กี่อันมีสองอันเอาเลยค่ะ
อ่ะแกะแบ่งกันแกะเฮ้ยกัดปากมันนุ่มอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่างเท่
เฮ้ย
อารมณ์ประมาณโอ้ย อารมณ์ประมาณแบบว่าไอ้ผู้คุมเขากำลังเป่าหมากฝรั่งอยู่
เป่าหมากฝรั่ง
ปีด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 
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวบีบจนหัวพวกคุมแบนแล้วนะ
นี่
นี่ไงนี่นี่นี่
ยังไง
เฮ้ยมันก็ชอบวันนี้มันก็ชอบ
ไอ้น่ารักดีนะเพื่อนบีบได้ทั้งวันใครแล้วใครเขาจะบีบกันทั้งวันไม่ใช่ผมนะโอเค
ต่อไป
อันต่อไป อะไร
อันนี้คืออะไรนะหัวหน้าผู้คุมปะ
เฮ้ย
ใช่เหรอเฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่
เห็นอะไรผู้คุมแห่งโลกอนาคตหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
ไปหันหน้าให้เพื่อนๆดูหน่อยดิมีมีอะไรบ้างครับเนี่ย
นี่ไงคนเนี้ย
สวัสดีจ้าฉันเป็นหัวหน้าผู้คุมเองหวัดดีหวัดดี
อันนี้เป็นแบบเอ่อแขก วี ไอ พี เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เขาเป็น
ใช่ค่ะอันนี้อันนี้คนละคนแล้วอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมีอีกนี่
อะไร
นี่
เฮ้ยอันนี้ อันนี้เหมือนกันแต่เป็นชุดสีทอง
ใช่ปลดล็อก skin ทอง
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
ไม่มีหน้า
คนหน่อยแกะได้เอาใส่เอาเพื่อน
ไหนไหนเป็นไง
เป็นไงใส่พอดีเลยดูดิ
อ๋อนี่เป็นหน้ากากแบบหัวหน้าเจ้าของสควิดเกมใช่ไหมหัวหน้าผู้คุม
ใช่ นี่
โอ้
กลายเป็นผีไปแล้ว เมื่อนอนไม่หลับแน่โดนผีหลอกเราเล่นครับ
โอเค
แต่มิตะมุตะมุตะมิ
นี่สมมติสมมติสมมติ
อ๋อ
ของเยอะมาก
อุ้ย อุ้ย
ถ้าสนใจอะไรแกหยิบขึ้นมาแล้วครับ
อะไรอ่ะ
ผมตอนนี้แบบของเยอะมากเลยครับแม่เตรียมให้เราเยอะมากเลยแล้วมันคืออย่าง
เฮ้ย อยากลองอ่ะเนี้ย
ไปกัดเอาเลยโอเค กัดแกะนั้นไป
มีอะไรอีกเปล่าเออ
คือจะเอาเป็นนี่โอ้โหหน้ากากนี่ไงแต่ผมไม่ได้ใส่นะชุดอันนี้มา
โอ้
โอ้
อะไรครับเนี่ย
มันคือ รถถังเหรอ
ทหารผู้คุมก็มา
นี่เหรอ
เอ้ย
ไอ้เป็นรถถังอันนี้เป็นคนขี่
ใช่
โอเค
ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะคะมีปืนด้วยนะโอ้โหปืนสีเดียวกับชุดเลยนะคะปืนสีหวานแหววมาก
อ่ะส่วนผมนะ
เดี๋ยวเราไปใส่ถาดกันใช่ไหมโฟกัส
ใช่ค่ะจะใส่ไหมคะพ่อ
ใส่ใส่ใส่ลองใส่ดู
ใส่ใช่ไหมคะโอเค
อ่ะงั้นก็ไปใส่ก่อนเดี๋ยวพิมพ์รีวิวรีวิวอันอื่นรอนะ
อ่ะได้ได้ได้ค่ะ
ของผมก็คืออันนี้นี่เป็นหน้ากากผู้คุมนะครับผมนี่เป็นไง
แม่แม่เอาไปใส่เลยก็ได้ค่ะ อ่ะพิมพ์มันก็อยู่เรื่อง
มันมีตั้งสามตำแหน่งเลยนะทั้งวงกลม สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่ใส่อะไรอยู่นะสี่เหลี่ยมอยู่นี่นะ
อืม
นี่นะเดี๋ยว
ครับผม
อ๋อ
โฟกัสขอใส่เป็นเพื่อนละกัน
โอ้ อ่าเหมือนหน้ากากอันนั้นเลยอะเคยเห็นที่ดาบญี่ปุ่นไหมเทนโดอะเทนโดอะ
อ๋อ ไม้ไผ่ไม้นั่นนะ
ใช่ใช่ใช่
ฝึกฟันดาบ
เออ อะไรกัน ไหนกันยืมใส่หน้ากากหงอคงมั่งเราต้องใส่คู่กัน ก็ใส่นี่ไปก็ใส่นี่ไป
ไม่ได้เลยไม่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 สลับกันสลับกัน
ใช่เหรอ
นี่หมอก็ใส่นี่
เรียกข้าว่าซุนหงอคง ใช่โอเคโอเค
อืมโอเคมา
อ่ะ โอเค
ต่อเลยแล้วกันนะ
เป็นไรครับเนี่ยต่อไป
อุ้ย
เฮ้ย
นี่มัน
ผู้คุมอีกแล้วอันนี้เป็นผู้คุมอะไรอ่ะผู้คุมเดินได้
ผู้คุม สี่เหลี่ยม อ่ะลองแกะ
แดนเซอร์ผู้คุม
เอาอันนี้เต้นเหรอคะ
แดนเซอร์ผู้คุม
น่าจะเต้นนะครับ
เหรอคะอุ้ยเนี่ย
มันต้องใส่ถ่านอย่างนี้แน่เลยนะเนี่ย
เอาเป็นเพื่อนน้องบองเลยน้องบองเต้นแบบเนี้ย ผู้คุมน่าจะเต้นแบบ
อ่า
ไอ้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะอุ้ย
แล้วหยิบออกมาเป็น
ดูซิว่าเราจะได้รูปหน้ารูปอะไร
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม
ว้าวเฮ้ย
เฮ้ย
สี่เหลี่ยม
ผู้คุมแคปซูล
ใช่ตัวมันตันๆหน่อย
ว้าว
เปิดสวิตช์ได้ไหมเผื่อมีถ่านแป๊บนึงนะ
อันนี้คือเราต้องอะไรหรือเปล่า
ต้องใส่ถ่าน
ต้องใส่ถ่านแน่เลยทุกคนแต่ว่า
อ่ะเดี๋ยวไปใส่ถ่านก่อนเดี๋ยววิมรีวิวอันอื่นรอนะ
อ่าได้นี่ค่ะใส่ถ่าน
เฮ้ย
นี่เป็นอะไรครับตุ๊กตาเหรอครับ
ตุ๊กตาสควิดเกม
อันนี้ไม่ไม่ต้องแกะก็ได้เนาะ
ไม่ต้องแกะใช่ไหมไม่ต้องแกะก็ได้นะ
แกะป่ะ มีอะไรพิเศษป่ะมีแบบมีถ่านมีกระเป๋ามีอะไรไหมไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มี
อ๋อเป็นตุ๊กตาเฉย
ไม่มีอะไรเลย ตุ๊กตาเฉย
อ่ะให้เพื่อนดูให้เพื่อนดูนี่อันนี้แม่ไปซื้อมาเนี่ย
ว้า ว
โอเค
โอเค
ค่ะต่อไปอะ
เมื่อมีเหล่าลายแล้วก็ต้องมี
ซุปเปอร์ฮีโร่
ซุปเปอร์ฮีโร่ เอ๊ะ
เกี่ยวกับเรื่องสควิดเกมไหมครับเนี่ย อันนี้อันนี้แม่นะแถมมาเนี่ยนะ
อาจ อเวนเจอร์อาจจะมาปกป้องโลกนะครับผม
อาจจะมา
มาปกป้องเราจากผู้คุมใช่ไหม
อ๋อ
ทั้งหลาย
โอเค
ก็จะมีไอรอนแมน
อ่ะหมดยัง
สไปเดอร์แมน
แล้วก็ เรายังรีวิวหมดนะอันนี้ก็คือ
ป๊อปอิ
อ๋อ
น ใช่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะรอให้แม่นะคะใส่ถ่านให้เดี๋ยวเราก็มาลองเล่นกันนะคะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวรอรอก่อนนะ
อ่าทุกคนตอนนี้นะคะเรานะคะก็ใส่ถ่านเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองทีละอันนะคะทุกคนเริ่มจากอันไหนก่อนดีอันนี้ก่อนก็ได้มั้ง
ใช่ครับ นี่น่ารักดีไอ้ทางทุกวันเลย
เอาเลยนะ
โอ้ย เป็นไฟเทคเลยนี่ ก็คือเราถ้าเกิดเราไม่ให้มันเดินแล้วก็เอาไปอย่างเงี้ย
หยุดหยุดหยุด
เป็นอย่างนี้ได้ แบบว่าไฟเทค
อ๋อใช่เหรอโอเคมาเดี๋ยวลองตัวต่อไปดีกว่าตัวนี้นะคะ
นี่ อ่ะ
ไอพี่บีต้องเต้นตามนะมั้งเนี่ยเนี่ย โนเดินหน้าหลังมากเลย
มันมากเลยเนี่ย
โอเค
โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มที่แม่เรานะครับเป็นคนจัดเตรียมนะครับผมนี่
ใช่ค่ะกล่องสุ่มสควิดเก
ก็มีของเล่นน่ารักมากมายเลยนะครับผมแล้วก็มีกัปตันอะไรด้วย
ใช่ค่ะทุกคน ไอ้พี่ฟิล์มก็ว่าเราอย่างนี้ดีกว่าพี่ฟิล์มหยิบของอะไรก็ได้ที่พี่ฟิล์มชอบที่สุดในกล่องนี้ออกมาหยิบมา
<laughs> ฮะ
แล้วมาดูพร้อมกัน
ผมชอบอันนี้ได้
โฟกัสชอบ
อ่ะแล้วเราก็ดูพร้อมกันนะเราหยิบอะไรมา
หนึ่งโอเคโอเค
โอเคปะ โอเคเพื่อนๆนะเดี๋ยวเพื่อนๆต้องตกตกใจครับผมหยิบอะไรมาเพื่อนๆไม่รู้แน่นอนครับผม
หนึ่ง
พร้อมนะ
หนึ่งสองสาม
อันนี้ครับผมเฮ้
โฟกัสดิ
อ๋อก็ชอบอันนี้เพราะว่ามันอันนี้ได้แบบว่า
น่ารั
อ่ามันน่ารักด้วยใช่ไหมแล้วก็แบบบีบ่ได้มันก็นุ่มดีส่วนผมไม่ชอบนี้เพราะว่าเพลงมันมันมากแล้วก็
กอ่าใช
แล้วก็มันเต้นน่ารักดีนะครับอ่าไม่เชื่อลองดู ทำไมก็เอาไปเปิดแข่งเหรอ อ๋อ พอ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  เพลงนี่มัน น่ารักจริงๆครับผมโอเค
อ่าโอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะคะชอบของสควิดเกมอันไหนในกล่องสุ่มของเรานะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะทุกคนถ้าใครนะคะอยากให้เรานะคะมาทำกล่องสุ่มอะไรอีกนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะสวัสดีค่ะพวกเราสองคนก็ต่อตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
ครับ
subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะพวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับผมบาย
บ๊ายบายอยากให้เราทำอะไรพิมพ์มาบอกได้เลยนะจ๊ะ
บายจ้า